ตะลึงตาค้าง แอน ทองประสม เปลี่ยนลุคใหม่ สั้นเท่าติ่งหูไปเลยจ้า สมกับเป็นเจ้าของฉายาเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิง จริงๆ สำหรับนางเอกคนสวยอย่างแอน ทองประสม ที่ฝากผลงานการแสดงปังๆไว้มากมายหลายเรื่อง แต่ไม่ว่าจะผ่านไปอีกกี่ปี แอน ทองประสมก็ยังคงสวยสะพรั่งไม่เปลี่ยน แม้ตอนนี้เธอจะอายุเลข 4 แล้วก็ตาม ยิ่งภาพล่าสุดในอินสตาแกรมกับลุคใหม่ ผมสั้นเท่าติ่งหูต้อนรับเทศกาลตรุษจีน ยิ่งทำให้เธอดูสวยและหน้าเด็กลงไปอีกเท่าตัว แม้แต่เพื่อนๆดาราอย่างเจี๊ยบ โสภิตนาภา ยังต้องเอ่ยปากชมว่าทรงผมนี้เหมือนเด็กม.ต้นเลยค่ะ เอ๋ พรทิพย์บอกว่าน่ารักจังเลยค่ะ กิ๊ก สุวรรณจนีบอกว่าอาหมวยน่ารัก